อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็
ครับ
พวกเราก็เติบโตมาจากเวที Thailand School Star นะครับ
ครับ
ทั้ง 3คนเนี่ย
โอ้ โอ้โห
โอ้โห
มากันครบ
แป๊บนะพี่ออฟคืออะไรอ่ะ หน้าพี่ออฟ
พี่ออฟ MVP อยู่นะ
โอ้ยอุ้ยตอนนั้นซิซี่เพิ่งเดบิวต์เลย
เออ ใช่
ใช่
ช้าเอย
เอิงเอยอยากทำตัวเป็นนักเลงคีย์บอร์ด
บอก เออ
ตอนนั้นเป็นไงทำไมถึงอยู่ดีๆมาประกวดครับคุณสตางค์กิติภพ
เริ่มที่ผมโอเคตอนนั้นเนี่ยคือมันเป็น Thailand School Star เนาะชื่อรายการก็บอกอยู่ว่าเป็น School Star คือตอนนั้นผมอยู่ม .6 แล้วเฮ้ยผมเฉยเลยว่ะ
เฮ้ย
คือตอนนั้นเนี่ยอยู่ม
โอ้โห
.6 แล้ว
ครับพี่ครับ
เรียบร้อยเลยครับ ตอนนั้นเนี่ยอยู่ม .6 แล้วแล้วก็แบบว่าปกติอ่ะตอนแรกขี้อายมากแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้มันเหมือนเป็น แบบว่า โอกาสสุดท้ายของเราแล้วแบบว่าม .6 ไงก็เลยลองดูยังไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เหมือนกันก็เลยเลือกที่จะข้ามกำแพงตัวเองมาวันนั้นก็รู้สึกดีใจครับผมก็ได้เจอน้องๆที่น่ารักถึงวันนี้นะครับผม
แน่นอนอยู่แล้วพี่ชาย พี่เอิญเหรอครับ
ก็ตอนแรกก็คือเห็นที่ GMMTV เขาประกาศหาพวกแบบ Thailand School Star เป็นชุดนักเรียนอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเออเราชอบการร้องเพลง ชอบการเต้น แล้วก็ชอบการแสดง ก็เลยลองมาประกวดดู แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นครอบครัว GMMTV ค่ะ
โอ้โห หารักตายแล้ว
ผม
ผมยอดเลย
ฟอร์ดแล้วครับฟอร์ดอารัน
ไปครับพอร์ตอารัน
คือปกติผมประกวดอยู่แล้วผมชอบสายประกวดร้องเพลงอยู่แล้วแล้วก็มีพี่คนนึงพี่พนักงานอ่ะชื่อพูดเลยชื่อโก้พี่โก้
พี่โก้
รู้จักไหมพี่โก้ตอนนี้เขาดู LYKN นะครับ ไม่ดูแล้ว เขาทักมาบอกว่าเออสนใจลองมาประกวดดูไหมตอนแรกผมไม่รู้ว่าเป็นรายการประกวดอะไรแต่ก็เออลองดูก็ได้ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ สุดท้ายก็มาอยู่ตรงนี้ครับ
แป๊บนะรูปข้างหลังนี่คือพี่ออฟอีกแล้วพี่ออฟอย่างกับผู้บริหาร
มองแรงมาก
โอ้โหยืนอยู่ตรงกลางแบบ
อ๋อพี่ออฟบอกนึกว่าวินนี่
โอ้ย
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
เฮ้ยผมสั้นไงผมสั้นไง
แป๊บ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เอาแล้ว
คุณดูใครเมื่อกี้เป็นวินนี่โถ
ไม่โอ้ย โอเคผ่านไปผ่าน
เอาผ่านไป อ่ะเรามาเล่าถึงตอนประกวดกันดีกว่า
ครับ
ครับ
พวกเราสี่คนก็เป็นผู้ชายหมดใช่ไหมเราคงจะตัดสินอะไรกันไม่ได้แต่ถ้าเป็นพี่เอิญ ตอนนั้นคิดว่าใครเตะตาที่สุดถ้า แอคตัวเองแมวมอง